ตอนนี้คุณกำลังเครียดหรือเปล่า คุณกำลังรู้สึกนะแย่หงุดหงิดกลัว วิตกกังวลหรือเปล่าไลน์นี้จะช่วยแก้ไขนะครับบรรเทาหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ทุกคนเรามีคำอยู่สองคำตอนนี้คือคำว่ากรอบความคิด กรอบความคิดเนี่ยลองคิดดูนะว่าอะไรที่มันล้อมกรอบอะไรที่มันล้อมกรอบเอาไว้ใช่ไหมก็คือมันจะจำกัดการรับรู้การมองเห็นการเข้าใจแล้วก็จำกัดความคิดความอ่านของเราด้วย เพราะฉะนั้นทราบไหมครับว่าคำถามที่คุณถามเนี่ยทุกคำถามจะเป็นตัวกำหนดกรอบความคิดครับ พิมพ์ไปเลยนะครับทุกคนนะครับพิมพ์ไปว่าคำถามของฉันหรือคำถามของคนอื่นนั้นมันกำลังทำหน้าที่หนึ่งก็คือมันมาสร้างกรอบความคิดของฉัน ไม่ว่าคุณจะถามคำถามกับตัวคุณเอง คุณจะถามคำถามกับคนอื่น หรือใครจะถามคุณก็แล้วแต่ ยกตัวอย่าง สมมติว่าอันนี้ตลกตลกเริ่มอย่างแบบนี่เป็นการทอล์กแบบด้นสดเลยนะครับ เป็นการพูดแบบไม่มีการเตรียมเลย ยกตัวอย่างเวลาที่คุณเจอใครก็แล้วแต่ และคุณคุณเจอเขาแล้วเขาถามเขาถามคุณว่าไปไหนมาคุณลองนึกดูเดี๋ยวว่าคำพูดง่ายๆว่าไปไหนมาเนี่ยมันได้นะครับ set up the frame มันได้กำหนดกรอบความคิดของคุณเลยว่า คุณก็ไม่ตอบอย่างนี้นะครับเออพ่อหนุ่มไปไหนมาคุณก็ตอบเลยว่าเออผมเพิ่งไปกินผมกินข้าวกับปลาทูมาครับ ไม่มีทางเลยเพราะอะไร เพราะคำถามกำหนดกรอบความคิดของคุณเสมอ เมื่อคุณคุณถามคำถามบางครั้งคำถามที่มันเอ่อมันใจดีคำถามที่มันใจร้ายคำถามที่มันอำมหิตคำถามนั้นจะเป็นตัวกำกำหนดกรอบความคิดที่ใจดีกำหนดกรอบความคิดที่อำมหิตหรือใจร้ายมาก อาจารย์จะยกตัวอย่าง ที่อาจารย์เคยพูดในวิชา nlp นะครับ nlp พลังคำถามเนี่ยเช่นนะครับสามีภรรยาเนี่ยทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลยทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลยภรรยาเนี่ยก็เอาแต่ต่อว่านะต่อว่าต่อว่าต่อว่าสามีสามีก็เริ่มนะครับถามตัวเองว่าฉันจะง้อเธออย่างไรดีทันใดนั้นเองนะครับพลังคำถามข้อนี้มันจะก็จะกำหนดนะครับกรอบความคิดนะว่ามันมีวิธีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ที่จะไปง้อไปขอโทษไปเอาใจนะครับเพื่อให้ภรรยาหรือแฟนหายโกรธเป็นต้นนะครับนั่นคือคำถามที่ว่าผมจะง้อเขายังไงดีเขากำลังงอนใส่เราโกรธเราแต่สมมุติว่าผู้ชายคนนี้เกิดตั้งคำถามที่อำมหิตมากถ้าเขาถามตัวเองว่าฉันจะกำจัดหล่อนได้ยังไงข่าวนี้ยุ่งเลยนะครับเพราะว่า คำถามนี้จะไปกำหนดกรอบความคิดของวิธีการนะครับว่าจะกำจัดได้ยังไงคุณเห็นหรือยังว่ามันน่ากลัวแค่ไหนนั้นทุกๆวันนี้ความสุขของคุณความทุกข์ของคุณความมีค่าความไม่มีค่าในตัวคุณหรืออะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับคำถามที่คุณเลือกถามตัวเองบ่อยๆบ่อยๆแล้วคำถามที่คุณเลือกถามตัวเองนั้นจะไปนะไปไปสร้างกรอบความคิดกำหนดคือ set up the frame ให้คุณคิดอยู่ในนะบริบทนั้นในในในกรอบของมันถ้าเกิดคุณไม่ได้เข้าใจถึงพลังของคำถามว่าคำถามกำหนดกรอบความคิดแล้วแล้วก็คุณจะไม่มีสติไม่มีความรู้ทันคุณจะไม่มีสติปัญญาแล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะคุณอาจจะเข้าไปสู่โหมดสร้างสรรค์หรือโหมดการทำลายล้างเนี่ยโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่าคุณกำลังกำหนดกรอบความคิดที่สอดคล้องกับคำถามที่ถามอยู่ทุกวันยกตัวอย่างคนบางคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีค่ามากๆเลยคนบางคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่ามากๆเลยเพราะอะไรเพราะว่าคำถามที่เขาถามตัวเองเช่นเขาถามตัวเองเนี่ยนะฉันเป็นคนมีค่าไหมอ้าวถามแบบนี้ฉันเป็นฉันเป็นคนมีค่าผมผมมีค่าในสายตาของคุณบ้างไหมถ้าถามแบบนี้ความรู้สึกของตัวเองเป็นยังไงความรู้สึกของคนอื่นเป็นยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่นะฉันดีพอไหมฉันหล่อพอไหมฉันมีเสน่ห์พอไหมที่จะไปจีบสาวคนนี้ฉันสำเร็จพอไหมฉันร่ำรวยมากพอไหมถ้าคุณถามแบบนี้คุณก็จะถูกกำหนดคุณไม่เคยถามเลยบอกว่าฉันน่ะนะฉันมีคุณสมบัติอะไรดีๆบ้างที่ยอดเยี่ยมแล้วคุณก็เริ่มนะทำให้มันกำหนดกรอบความคิดโดยการสามารถจะลิสต์รายการว่าตัวฉันนะจุดเด่นของฉันคืออะไรถ้าเกิดว่าคุณคุณคิดแต่ว่าทำไมนะไม่มีใครชอบฉันเลยมันก็จะกำหนดแต่กรอบความคิดในลักษณะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรพลังของคำถามที่ดีกว่าจะสร้างกรอบความคิดที่ดีกว่าอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะตอนนี้เราอยู่ในยุคของโควิดถูกไหมสมมติคุณเป็นคนที่ติดการดูหนังมากๆเลยคุณต้องดูหนังชนโรงดูหนังชนโรงดูหนังชนโรงถ้าเกิดว่าคุณเสพติดมันคุณ addict นะหรือว่าคุณเป็นคนที่ลุ่มหลงหลงไหลมันมากเลยอ่ะคุณจะรู้สึกเลยเฮ้ยฉันไม่มีความสุขเลยอ่ะตอนนี้ฉันดูหนังชนโรงไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็นะครับโรงหนังปิดชั่วคราวเดี๋ยวก็ปิดชั่วคราวเดี๋ยวก็ปิดชั่วคราวอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้พลังคำถามเพื่อเพื่อจะกำหนดกรอบความคิดของคุณใหม่คุณคุณอาจจะพูดว่าเอาสมมุตินะตีต่างว่านะตีต่างว่าโลกเนี้ยมันไม่มีโรงหนังแล้วฉันยังสามารถอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขเนี่ยได้ด้วยวิธีไหนบ้างเท่านั้นเองนะครับคุณก็จะไม่เซ็งไม่เบื่อไม่ว้าวุ่นใจหรือไม่รู้สึกเครียดหรือรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรบางอย่างมันหายไปจากชีวิตของฉันคุณช่วยสมมติว่ามันหายไปเลยก็ได้โควิดทำให้มันหายไปคุณอาจจะเคยเป็นคนที่แบบโอ้โหดิฉันนะคะเป็นคนติดวัดค่ะดิฉันจะต้องไปวัดนะไปฟังพระเทศน์สวดมนต์ที่วัดนั่งศาลาบนวัดดิฉันจะต้องไปนะฝึกกรรมฐานเดินจงกรม นั่งสมาธิวิปัสสนาภาวนานะดดิฉันเนี่ยลุ่มหลงชอบมากสุขมากแต่แล้วอยู่ดีๆบอกนะบางวัดบอกว่าเดี๋ยวก่อนโยมตอนนี้เราปิดวัดอยู่คุณไปไม่ได้ละคุณอยากจะไปมากเลยให้คุณให้คุณสมมุติไปก่อนสมมุติว่าการไปวัดเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณตอนนี้แล้วแล้วพลังคำถามของคุณก็คือแล้วฉันจะใช้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรอย่างมีความสุขอย่างมีความสุขฉันจะทำมันได้อย่างไรคำถามว่า how อย่างไรฉันทำมันได้ยังไงจะไปกำหนดกรอบความคิดถ้าเกิดว่าคุณกำลังคิดว่าฉันไม่มีงานทำฉันไม่มีเงินฉันตายแน่นะตอนนี้นะไม่มีใครมาช่วยฉันเลยฉันกำลังจะอดตายคุณจะกลัวคุณจะเครียดนะคุณจะวิตกกังวลอย่างมากเลยคุณอาจจะเป็นบ้าไปเลยบางคนอาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตายแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้พลังคำถามที่ดีกว่าโอเคด้วยบรรยากาศอย่างนี้ด้วยบริบทอย่างนี้ด้วยด้วยตัวฉันในขณะเนี้ยฉันสามารถทำอะไรได้บ้างฉันสามารถทำอะไรได้บ้างมันก็จะไปกำหนดกรอบความคิดของคุณว่าให้คิดสิ คิดสิว่าฉันทำอะไรได้บ้างแทนที่จะไปคิดจมปลักอยู่กับนะครับกรอบความคิดที่กลัวกังวลแล้วก็นะครับมองแต่ว่ามันสิ้นหวังมันหมดหวังแล้วมันทางตันแล้วถ้าเกิดว่าคุณเคยทำธุรกิจอย่างหนึ่งมันไปไม่ได้แล้วคุณต้องคิดว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีไอ้นี่ถ้ามันไม่ไม่มีธุรกิจอย่างนั้นอยู่เลยมันหายไปแล้วแล้วฉันทำการค้าอื่นๆอะไรได้บ้างฉันทำอะไรได้บ้างคุณอาจจะเคยได้ยินพระเอกนะไม่รู้เป็นใครอะนะเออแต่ก่อนเป็นพระเอกตอนนี้มาเป็นแกร็บแล้วเฮ้ยนั่นมันโอเคนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาเขาสู้อะอย่างน้อยเขาก็คิดว่าเขาจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปเขาอาจจะไม่ได้เป็นดาราแล้วแต่เขาเขาเขาขายก๋วยเตี๋ยวได้ไหมเขาทำต้มยำกุ้งเป็นไหมเขาทำอะไรล่ะเหมือนกันทุกคนเลยอ่ะทางสู้ในชีวิตของคุณก็คือคุณต้องใช้มันสมองคุณต้องการจิตของคุณน่ะนะที่ไม่หวาดกลัวจนเกินไปไม่อ่อนแอจนเกินไปคุณต้องการนะสภาวะจิตของคุณน่ะที่มันค่อนข้างดีเลยอ่ะนี่เป็นทรัพย์สมบัติอันเดียวนะที่คุณจะต้องรักษาไว้ให้ดีคุณถึงจะสามารถเนี่ยใช้พลังคำถามที่ดีกว่าแล้วไปนะครับกำหนดกรอบความคิดที่ดีกว่าเดิมคุณรู้ไหมอาจารย์จะยกตัวอย่างที่แบบเหลือเชื่อมากๆเลยนะฟังดีๆนะคำถามชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองคำถามชุดที่หนึ่งผู้ถามถามผู้ชายคนหนึ่งเขาถามว่าตอนนี้คุณมีความสุขแค่ไหนคุณมีความสุขสักแค่ไหนคุณเชื่อไหมว่าการถามคำถามแบบเนี้ยมันไปไปกำหนดกรอบความคิดอ่ะที่กว้างมากๆเลยอ่ะกว้างมากๆเลยเอ้ยฉันมีความสุขตอนนี้คุณมีความสุขไหมตอบยังไงดีเพราะอะไรเพราะอาจจะหมายถึงเงินทำให้คุณมีความสุขงานทำให้คุณมีความสุขความสัมพันธ์ทำให้คุณมีความสุขร่างกายที่แข็งแรงทำให้คุณมีความสุขและอื่นๆเป็นไปหมดเลยอะไรอะไรก็ได้ที่อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเขาตอบคำถามข้อที่หนึ่งแล้วตอนนี้คุณมีความสุขไหมคุณมีความสุขแค่ไหนนะเขาจะตอบว่าอืมก็ถ้าหนึ่งถึงสิบให้สักสามละกันอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับแล้วแต่คำถามข้อที่สองเขาถามว่าระยะนี้เนี่ยคุณไปเดทกับแฟนบ่อยแค่ไหนเขาก็บอกว่าเออ สัปดาห์ละครั้งสองสัปดาห์ไปไปเจอกันหนึ่งครั้งอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปคุณดูดีๆนะแต่เราจะเปลี่ยนลำดับของคำถามเขาถามหนุ่มอีกคนหนึ่งบอกว่าช่วงนี้คุณเดทกับแฟนบ่อยแค่ไหนเขาถามคำถามนี้เขาก็ตอบว่าโอ้ก็เจออาทิตย์ประมาณสองครั้งแล้วก็ถามต่อไปบอกว่าช่วงนี้คุณมีความสุขมากแค่ไหนคุณเชื่อไหมว่าการสลับลำดับของคำถามคำถามที่มาก่อนนั้นสามารถไปกำหนดกรอบความคิดของคำถามที่สองว่าให้มันเกี่ยวกันอยู่หรือเปล่าทันใดนั้นเองนะครับเมื่อเขาตอบว่าเออระยะนี้เนี่ยผมก็ไปเดทกับแฟนประมาณสัปดาห์ละสองครั้งเขาตอบสองครั้งพอถามบอกว่าช่วงนี้คุณมีความสุขมากแค่ไหนเขาเอาเรื่องของการไปเดทกับแฟนเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับการตอบคำถามข้อที่สองดื้อๆเลยเขาจะตอบเลยว่าโอ้ช่วงนี้มีความสุขมากขึ้นแฮะแต่ถ้าเกิดไปถามเขาว่าตอนนี้คุณมีความสุขแค่ไหนเขายังอึ้งๆงงๆอยู่นะครับเขาก็ตอบอืมก็พอพอไปได้นะพอเขาถามบอกว่าช่วงนี้คุณไปเดทกับแฟนสัปดาห์ละกี่ครั้งครับคุณเห็นไหมว่ามันไม่ช่วยเขาเนี่ยตอบคำถามได้ดีมากนักแต่เมื่อเราเปลี่ยนลำดับของคำถามลำดับของคำถามที่จะถามเนี่ยก็มีผลต่อกรอบของความคิดเป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่มีความฉลาดในการถามคำถามเนี่ยก่อนหลังด้วยคุณจะสร้างสรรค์คุณจะปล่อยพลังเนี่ยถึงขีดสุดยอดได้ยังไงพอจะเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่คุณหดหู่คุณเครียดคุณเศร้าคุณโกรธคุณว้าวุ่นใจหรือคุณกลัวนะคุณกำลังรู้สึกนะว่ากำกำลังกะกระอ่วนหรือเบื่อหน่ายเซ็งอะไรก็ไม่รู้สักอย่างบอกเลยนะครับว่าเป็นเพราะว่าคุณนะอาจจะนะครับกำลังนะครับถูกเรียกว่าสภาวะจิตเนี่ยนะที่ไปเสพเอาข่าวนั้นข่าวนี้ข่าวโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวโควิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวติดโอ้โหเดี๋ยวสายพันธุ์นั้นคุณแทบจะคลั่งเลยนะรู้สึกว่าโอ้โหมันชีวิตมันอยู่ยากมากเลยวิธีที่ชีวิตมันจะดีกว่านี้และอยู่ง่ายกว่านี้ต้องทำยังไงคุณจะต้องเริ่มใช้พลังคำถามเพื่อที่จะกำหนดกรอบความคิดของคุณว่าอะไรบ้างจะถูกโยนเข้ามาในการรับรู้ของคุณอะไรบ้างจะถูกนำมาคิดถ้าหากว่าคุณเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถนะควบคุมความคิดนะทิศทางและสิ่งที่อยากจะคิดได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนี่เป็นหนึ่งในวิชาของ nlp ทั้งสิ้นนะครับคุณจะเห็นกลไกในการทำงานของจิตตัวเองไหมครับแล้วทุกคนถามคำถามตัวเองเป็นอยู่แล้วนี่ครับเราถามคำถามที่ดีกว่าถามคำถามที่ใหม่ๆถามคำถามที่ไม่เคยถามมาก่อนถามคำถามที่มันสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้มันจะทำให้คุณมีความฮึกเหิมมากขึ้นไหมมันจะทำให้คุณเกิดนะกำลังใจแรงบันดาลใจหรือคิดว่าเฮ้ยฉันยังมีแนวทางที่จะสู้ชีวิตได้เป็นไปได้ไหมเราก็จะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจถึงกลไกในการทำงานของจิตใจตัวเองว่าเรามักจะคิดเป็นคำถามอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณคุณถามตัวเองไปเรื่อยๆเลยว่าฉันจะไปต่อไหวไหมฉันจะรอดไหมหรือว่าฉันจะตายไหมบอกเลยนะครับว่าคุณเครียดตายเพราะอะไรเพราะคุณบังคับให้นะครับกรอบความคิดคุณเรื่องที่โยนเข้าไปให้คุณคิดใส่เข้าไปในกรอบนั้นมันก็จะตรงกับประเด็นและเนื้อหาที่คุณคิดที่คุณถามนั่นเองดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่จะใช้พลังของคำถามที่ดีกว่านานแค่ไหนแล้วนะครับที่คุณไม่ได้ถามคำถามที่ดีกว่ากับตัวเองลองคิดดู นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้เคยถามคำถามใหม่ๆกับตัวเองหรือคำถามที่คุณไม่เคยถามมาก่อนเลยอาจจะแหวกแนวนะอาจจะมหัศจรรย์มากเลยในการที่เฮ้ยฉันคิดอย่างนี้ได้ยังไงสุดยอดมากสมมติว่าคุณคุณเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยเรื่องพลังคำถามเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณจะพบว่านะมันมีคำตอบจากคำถามที่คุณถามแทบจะหนึ่งร้อยครั้งก็หนึ่งร้อยครั้งมันมีคำตอบนะครับคุณอาจจะฉุกคิดมันขึ้นมาได้ในวินาทีไหนก็ได้คุณอาจจะกำลังวิ่งอยู่แล้วคุณก็อยู่ดีๆนะครับมันก็ pop up นะครับปิ๊งแวบขึ้นมามันอาจจะมาในวินาทีไหนก็ไม่รู้คำถามที่คุณถามเอาไว้นึกออกไหมถ้าเกิดว่าคุณคุณลองถามดูอย่างคำถามราคาหนึ่ง หนึ่งพันบาทก็คือคำคำถามที่ว่าฉันจะหาเงินวันละพันบาทได้อย่างไรถูกไหมคำคำถามมูลค่า หนึ่งพัน บาทหรือฉันจะนะฉันจะสร้างรายได้วันละ หนึ่งหมื่น บาทได้อย่างไรอย่างไร how นี่เป็นเรื่องของพลังคำถามฉันจะเทรดหุ้นให้ได้กำไรวันละ ห้าพัน บาททุกๆวันบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอได้อย่างไรลองคิดดูนะคำถามก็จะพาคุณไปสู่คำตอบนะว่าคำคำตอบมันคืออะไรอะไรคือ solution อย่างนี้เป็นต้น จะบอกให้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายสักแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณคิดกับมันยังไงคุณมองมันยังไงคุณมีมุมมองกับมันยังไงอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องนะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับเขาขับมอเตอร์ไซค์นะครับพุ่งเข้าไปนะครับแล้วเขาเจอรถคอนเทนเนอร์นะครับรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับเขารู้ว่าเขากำลังจะพุ่งเข้าชนนะครับรถพ่วงสิบแปดล้ออย่างประสานงานแล้วเขามีโอกาสที่จะตายคาที่นะครับเขาจึงทำนะครับอย่างครับเป็นหนังนะครับ Fast and Furious ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเขาลื่นไถลให้รถล้มนะครับแล้วตัวเข้ากับรถนะครับไถลลอดใต้ท้องรถคอนเทนเนอร์สิบแปดล้อผ่านไปนะครับอย่างรวดเร็วเพื่อให้รถวิ่งนะครับไม่ทับมอเตอร์ไซค์และเขานะครับทำเหมือนดาราหนังเลยนะครับเขาล้มรถแล้วรถคูดไปตามถนนนะครับลอดสิบแปดล้อไปได้สถานการณ์มันดูร่อแหลมและเป็นความเป็นความตายถูกไหมแต่แล้วนะครับเขาก็รอดชีวิตเหมือนปาฏิหาริย์นะครับตัวเขาและมอเตอร์ไซค์สามารถลอดพ้นนะครับรถคอนเทนเนอร์ไปได้ก็จริงแต่โชคร้ายนะครับน้ำมันในถังน้ำมันนั้นนะครับรั่วออกมาตามพื้นถนนนะครับแล้วมีสะเก็ดไฟทำให้รถนะครับไฟติดขึ้นมาแล้วเผาตัวเขาทั้งเป็นนะครับซึ่งทำให้เขาสูญเสียนะครับผิวหนังไปถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายกว่าจะดับไฟได้นะครับต้องไปนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนานหลายหลายเดือนนะครับแล้วเขากลายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเรียกเขาเลยว่าไอ้หน้าผีคือรอยไหม้ยับย่นแพทย์ต้องทำการผ่าตัดนะครับไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเพื่อที่จะค่อยๆปรับให้มันดูพอดูได้ทันใดนั้นเองคุณลองคิดดูว่าสถานการณ์ของคนที่ต้องนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงหลายๆเดือนนะครับเดินเหินก็ไม่ค่อยจะได้หน้าตาก็นะครับกลายเป็นเรียกว่าใครเห็นแล้วก็เบือนหน้าหนีกลัวเขามากเพราะว่าหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินชายหนุ่มคนหนึ่งที่รูปหล่อ มีชื่อเสียงกลายเป็นไอ้หน้าผี มีพยาบาลอยู่คนหนึ่งชื่อแอนนา แอนนาเนี่ยก็เป็นพยาบาลประจำเนี่ยคือเข้าเข้าออกห้องนี้แหละมาดูแลคนป่วยไอ้หน้าผีนี่แหละคุณเชื่อไหมว่าหน้าตาเขาไม่ค่อยได้ดีขึ้นเลยนะแต่เขาตกหลุมรักแอนนาแทนที่เขาจะคิดว่าไอ้หน้าผีอย่างผมเนี่ยยังจะมีสาวคนไหนนะที่เขาสวยขนาดนี้จะมาหลงรักได้แทนที่เขาจะถามคำถามแบบนั้นเขากลับคิดว่าโอเคผมอาจจะไม่ได้หล่อในสายตาของหญิงสาวคนใดในโลกอีกแล้วนะแต่ความเป็นตัวผมอุปนิสัยใจของผมคุณสมบัติลึกๆในตัวผมความเป็นตัวตนที่แท้จริงที่ไม่ใช่หน้าตาอาจจะเป็นเสน่ห์พอที่จะจีบเธอได้เขามีความกล้าหาญถึงขนาดที่เรียกว่าเมื่อเขาเริ่มนะครับลุกจากเตียงเดินเหินทำกายบำบัดแล้วเนี่ยนะเขามีความกล้าหาญพอนะครับที่จะชวนเธอเนี่ยไปดื่มกาแฟด้วยกันซึ่งก็เป็นการบอกตรงๆเลยว่าผมจีบผมจีบคุณผมชอบคุณในที่สุดนะครับทั้งสองคนก็มั่นกันนะครับแล้วแต่งงานกันมีคนก็ไปถามเขาอีกบอกว่าคุณใช้ความกล้าหาญยังไงเหรอคุณถึงสามารถที่จะไปจีบพยาบาลที่สวยขนาดนี้เนี่ยมาเป็นภรรยาได้เนี่ยทำไมคุณถึงมีความเชื่อมั่นในตนเองมีความกล้าหาญขนาดนี้คุณรู้ไหมเขาตอบว่าอะไรเขาตอบว่ามีใครบัญญัติเอาไว้เหรอว่าคนหน้าผีห้ามมีความสุขมีใครบัญญัติไว้เหรอว่าคนหน้าตาไม่ดีคนหน้าตาหน้าผีอย่างผมเนี่ยแล้วห้ามมีความสุขมีใครเขาบัญญัติไว้ไหมนักข่าวถึงกับอึ้งแล้วคุณทราบไหมว่าเขาไปต่อยังไงเขาเดินทางต่อนะครับด้วยการนะครับสมัครนะครับเป็นผู้ว่าของรัฐในอเมริกาโอเคคนบอกโอ้โห หน้าตาอย่างคุณอย่างนี้คุณยังจะสมัครเป็นผู้ว่าการจังหวัดของรัฐอีกเหรอเนี่ยคุณรู้ไหมว่าสโลแกนของเขาเขาพูดว่าอะไรคุณมั่นใจได้เลยนะว่าคุณจะไม่ได้นะผู้นำหล่อๆอีกคนหนึ่งเข้ามาเป็นผู้ว่าการของคุณคนเลือกเขาครับคิดดูคุณเห็นไหมว่าไม่มีมันไม่มีอะไรอะนะที่เป็นสถานการณ์ที่คนหนึ่งสามารถจะมองตัวเองว่าฉันเป็นไอ้หน้าผีและต่อไปนี้ฉันคงจะไม่มีความสุขตลอดชีวิตผู้หญิงทุกคนคงจะรังเกียจฉันไม่มีใครเขายอมรับในตัวฉันอีกแล้วคุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่เขาไม่คิดอย่างนั้นเขากลับกล้าจีบแอนนากล้าขอแอนนาแต่งงานกล้าสมัครนะผู้ว่าการรัฐคุณเอากับเขาสิเหมือนกันอาจารย์จำไม่ได้นะครับแต่อาจารย์บอกเลยว่าภรรยาอาจารย์เนี่ยชื่นชมมากนะครับมีมีหญิงไทยนะครับที่เคยมีปัญหาตกลงไปในรางรถไฟแล้วก็ถูกรถไฟทับขาขาดสองข้างนะครับอาจารย์ขออภัยจริงๆครับจำชื่อเธอไม่ได้แต่ว่าคุณเห็นไหมล่ะว่าปัจจุบันน่ะเธอมีพลังชีวิตที่สดใสแค่ไหนเป็นนักพูดแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะแล้วก็มีนะครับมีรายได้นะครับที่งดงามเป็นนักพูดแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างของคนที่เชื่อมั่นในตนเองแล้วก็สามารถทำอะไรเพื่อคนอื่นได้อีกมากมายนะครับคิดดูดิครับเป็นเพราะอะไรเพราะว่าพลังของคำถามเนี่ยมันไม่เหมือนกันก็อยากอยากจะบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องไปหาซื้อมันมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณน่ะจะใช้พลังนี้ได้บ่อยแค่ไหนในการที่คุณจะกำหนดกรอบความคิดของคุณให้มันมีพลังมากกว่าเดิมให้คุณมีความกล้าหาญมากกว่านี้มุ่งมั่นหรือทะเยอทะยานหรือขยันขันแข็งมากกว่านี้พูดง่ายๆก็คือคนจำนวนมากที่โยนผ้าขาวยอมแพ้เนี่ยยังไม่ได้ลงมือทำเต็มที่สู้เต็มที่เนี่ยยังแต่มักจะพูดว่าผมทำทุกอย่างแล้วผมไม่ไหวแล้วผมยอมแพ้แล้วอะไรแต่จริงๆเนี่ยยังยังใช้ไปไม่ได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพและเรี่ยวแรงที่ตัวเองมีเลยปกติเนี่ยเวลาเราวิดพื้นเนี่ยถูกไหมเราวิดได้ห้าครั้งเนี่ยเราก็มี self-talk กับตัวเองใช่ไหมผมไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้วแล้วเราก็บอกว่าอ่ะพอแค่นี้เราเคยที่ไหนเราเราจะบอกตัวเองว่าเอาอีกพยายามมากกว่านี้ขออีกครั้งเถอะแล้วก็พยายามมากกว่านี้ฉันรู้ว่านายยังทำได้อีกสักครั้งเถอะเราไม่ค่อยทำอย่างนั้นส่วนใหญ่แล้วเราจะทำยังไงเราจะแบบว่านิดๆหน่อยๆเราก็เลิกนิดๆหน่อยๆเราก็เลิกจริงป่ะเราอาจจะแบบว่าบ้าบอขึ้นมาขยันขึ้นมาสองวันเลิกสามวันเลิกมีมีใครบ้างไหมที่มีพลังแบบยี่สิบปีไม่เลิกยี่สิบปีไม่เลิกอาจารย์จะเล่าให้ฟัง มี นินจาคนหนึ่งนะทำงานอยู่ในนะเรียกว่าปราสาทนะของโชกุนของข้าราชการที่มีนะหน้าที่ใหญ่โตแต่แล้วเนี่ยก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมากล่าวคือนินจาคนนี้ได้นะครับหลงรักนะครับภรรยาของเจ้านายตัวเองที่เป็นคนที่มีอำนาจนะครับนินจาคนนี้เนี่ยจึงเขาได้ทำสิ่งที่เสียใจอย่างมากคือนอกจากเขาจะได้ภรรยาของเจ้านายนะมาเป็นเมียด้วยเขายังได้ถึงกับสังหารนะครับสามีของเธอนะครับเพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นซามูไรเขาเป็นซามูไรและเมื่อเขาเป็นนินจาซามูไรเนี่ยเมื่อเขาสังหารแล้วนะครับก็มีแต่คนที่ตามล่าเขาเขาต้องกลายเป็นกลายเป็นโรนินนะครับหนีหัวซุกหัวซุนนะครับเป็นซามูไรไม่ได้เสียแล้วนะครับจะต้องเป็นคนนิรนามนะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่นะครับไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลหลังจากที่เขาได้สำนึกผิดนะครับว่าไม่น่าเลยนะครับถึงขนาดที่จะฆ่าเจ้านายตัวเองตายนะครับเขารอนแรมหนีไปอยู่ในชนบทที่ห่างไกลเหลือเกินแล้วก็นะครับ ไปบวชเป็นพระเซนแถวแถวนั้นนะครับมันมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งภูเขาลูกนี้นะครับมาขวางทำให้ประชาชนนั้นจะต้องนะครับเดินมาตามถนนแล้วเนี่ยแล้วต้องเลี่ยงถนนเลียบภูเขานะครับอ้อมไปไกลเหลือเกินนะครับกว่าจะไปทะลุอีกฝั่งภูเขาได้กันดารเหลือเกินนะครับพระเซนรูปนี้จึงได้ตั้งปณิธานว่า มันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเลยครับยกเว้นนะครับก็คือนะครับจอบเสียมกับแค่ค้อนเท่านั้นเองพระเซนรูปนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะขุดอุโมงค์นะครับเพื่อสร้างรูอุโมงค์ตรงๆนะครับให้ถนนเนี่ยทะลุอุโมงค์ตรงๆไปออกภูเขาอีกด้านไปซะเลยแต่เนื่องจากว่าท่านทำอยู่คนเดียวนะครับใช้หิน ใช้ค้อนนะครับตอกหินทำงานหนักอย่างนี้ครับตั้งแต่เช้าจดมืดนะครับเป็นเวลายี่สิบปีเป็นพระนะครับจนอุโมงค์นี้ใกล้จะเสร็จแล้วโอ้ทะลุเข้าไปเป็นกิโลกิโลเลยคุณลองนึกดูนะครับคนคนหนึ่งเจาะอุโมงค์นะครับด้วยค้อนครับบ้าไปแล้วนะครับพลังของเขาความมุ่งมั่นของเขาแต่แล้วนะครับเขาก็แก่ลงไปมากแล้วลูกชายของเจ้าเมืองคนนั้นนะครับที่พ่อถูกสังหารตายนะครับตามมาเจอครับเขาเลยบอกว่าคุณไม่ต้องมาปลอมตัวเลยแม้คุณจะเป็นพระแต่คุณนี่แหละคือซามูไรที่สังหารพ่อผมใช่ไหมและนี่เลือดนี้จะต้องล้างด้วยเลือดมอบศีรษะมาหรือไม่ก็ชักดาบออกมาผมคือเด็กคนนั้นที่โตเป็นหนุ่มแล้วและผมต้องฆ่าคุณเท่านั้นคุณฆ่าพ่อผมชักดาบออกมานะท่านอาจารย์มาเรามาดวลกันแต่ท่านอาจารย์บอกว่าไม่ต้องศีรษะของข้ายกให้เจ้าแต่เจ้ามาดูสิ่งนี้ก่อนเขาพาเด็กหนุ่มนั้นมาดูอุโมงค์เขาบอกว่าเห็นไหมว่ามันเหลืออีกนิดเดียวมันจะทะลุไปที่ที่ฝั่งตรงข้ามและประชาชนเนี่ยจะไม่ต้องเดินทางเนี่ยเลียบภูเขาอีกแล้วจะเดินทางผ่านอุโมงค์ตรงๆเลยขอเวลาหนึ่งปีสุดท้ายได้ไหมขอตอกอุโมงค์ให้มันทะลุให้มันเสร็จตาม ตั้งใจเถอะแล้วศีรษะของข้าเนี่ยเจ้าเอาไปไม่ต้องสู้ข้ายกให้ไอเด็กหนุ่มคนนี้มันก็มาดูเออมันก็ขุดมานานเว้ยคงจะไม่หนีไปไหนก็เลยมาเฝ้ามาเฝ้าทุกวันเลยไหนมาตอกอุโมงค์จริงหรือเปล่ามาขุดอุโมงค์จริงหรือเปล่าเออก็มาทุกวันนะไอเด็กหนุ่มคนนี้มันก็มาเฝ้าทุกวันมาดูทุกวันว่าแต่ละวันเนี่ยไม่ทำอะไรเลยออกจากวัดก็มามาขุดอุโมงค์นี้แล้วก็กลับวัดนะแล้วนั่งสมาธิตอนกลางคืนตอนคุณลองนึกดูพลังของคนคนหนึ่งนี่ขุดอุโมงค์มายี่สิบปีขอต่อรองชีวิตอีกแค่ปีสุดท้ายปีสุดท้ายเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่นิทานนะครับเขาขุดอุโมงค์สำเร็จจริงๆนะครับเด็กหนุ่มคนนี้ได้เฝ้าดูอาจารย์เซนแก่ๆคนหนึ่งขุดอุโมงค์หนึ่งปีนะครับแล้วก็บอกว่าภารกิจเสร็จแล้วแล้วก็บอกว่ามาถึงเวลาละเจ้าเอาซามูไรมานะข้านั่งอยู่ตรงนี้แล้วเจ้าฟันศีรษะข้าทิ้งได้เลยฆ่าข้าทิ้งซะข้าเคยฆ่าพ่อเจ้านะบาปเหลือเกินอยากจะชดใช้ให้อยู่แล้วฆ่าข้าได้เลยคุณเชื่อไหมว่าเด็กหนุ่มได้ทิ้งดาบนะครับแล้วคุกเข่าลงบอกว่าท่านอาจารย์ท่านขุดมันมายี่สิบปีแล้วยังขุดให้ข้าดูอีกหนึ่งปีเนี่ยข้ารู้แล้วว่าท่านไม่ใช่คนคนเลวคนชั่วคนนั้นอีกแล้วรับข้าเป็นศิษย์เถอะสอนข้าสิว่าข้าจะเป็นคนที่ดีอย่างนี้ได้ยังไงคุณลองคิดดูว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยพลังของจิตใจพลังของหัวใจล้วนๆมันก็ทำอย่างนั้นได้นะคนคนหนึ่งที่จะเสียสละตัวเองเพื่อชาวบ้านเนี่ยยี่สิบปีไม่ยอมเลิกพลังของตัวเราเองเนี่ยจริงๆเราเราใช้น้อยมากเราไปลงยิมตอนที่ยังไม่มีโควิดอ่ะสามวันเราก็เลิกห้าวันเราก็เลิกหนึ่งเดือนเราก็เลิกแต่เขาขุดอุโมงค์ยี่สิบปีคุณลองคิดดูว่าคนที่เหมือนกับย้ายภูเขาหนีถนนทั้งลูกเพื่อให้ถนนมันสามารถทะลุไปได้โดยที่ไม่มีเครื่องจักรยังทำได้ขนาดนั้นแล้วเราเนี่ยแต่อีแค่นะหาข้าวกินวันละสามมื้อนะเรามานั่งคิดเกินเกือบตายเลยว่าเราจะอดตายไหม เรายังถามคำถามตัวเองเราไม่ดีพอที่จะกำหนดกรอบความคิดของเราให้ดีกว่านี้ให้เรามีความแบบมุ่งมั่นนะแล้วเราจะต้องไปต่อได้ถ้าเราไม่ยอมแพ้สักอย่างจิตใจที่เราอย่าอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ มันก็มีปัญหาอะไรละแต่เราฝึกตัวเองให้แพ้ง่ายมากมากเลยนิดๆหน่อยๆครับยอมแพ้นิดๆหน่อยๆยอมแพ้เราไม่เหมือนพระเซนรูปนั้นใช่ไหมก็หวังว่านิทานเอ่ยอะไรเอ่ยที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยโดยที่ไม่ได้เตรียมมาก่อนว่าจะพูดอะไรนะพูดไปเรื่อยๆคิดว่าวันนี้หลายๆคนนะครับทั้งสามร้อยท่านน่าจะได้ประโยชน์ยังไงก็คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ลองแชร์ให้คนอื่นฟังบ้างนะครับเผื่อใครที่เขาเครียดเหลือเกินนะครับหรือกลัวกังวลไม่แน่ใจตัวเองจะเอาตัวรอดไหมจะอดตายไหมอะไรเงี้ยก็เครียดมากนะครับจริงๆแล้ววิธีที่ดีสุดก็คือคุณต้องทำให้ใจของคุณนะหมดสิ้นซึ่งความกลัวเสียก่อนถ้ายังยังกลัวมากๆนะครับผมบอกเลยอาจารย์บอกเลยนะครับบ้าตายบ้าตายจริงๆหรือไม่ก็ต้องไม่ไม่ก็ไปฆ่าตัวตายเพราะว่าทนไม่ไหวนะครับก็โดยภาพรวมก็อาจารย์ก็อยากจะบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้อาจารย์เรียนรู้มาจากนิทานเซนดีๆเรียนรู้มาจากธรรมะเรียนรู้มาจากวิชา nlp นะกฎแรงดึงดูดจิตใต้สำนึกสิ่งเหล่านี้หน้าที่ของคุณก็คือคุณอาจจะต้องเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรคุณลองนึกดูนะสมมติอาจารย์จะถามคำถามพลังคำถามนะครับคุณเจอใครคนหนึ่งสมมติอาจารย์อาจารย์เจอเจอคนคนหนึ่งอาจารย์จะถามเขาแบบนี้เฮ้ยคนคนนั้นน่ะรวยไหมคิดว่าอาจารย์จะถามแบบนี้ไหมสมมติอาจารย์เจอคนแปลกหน้าอาจารย์ชี้ไปอาจารย์ถามเพื่อนๆถามหน่อยไอ้หมอนั่นรวยไหมหรือให้ถามหน่อยไอ้หมอนั่นน่ะนะมีเงินมากไหมหรือให้ถามหน่อยหมอนั่นสำเร็จมากไหมกับถามว่าถามหน่อยคนคนนี้เขาเป็นคนที่เรียนรู้มากไหมคำถามแบบไหนครับที่ดีกว่ากันครับเหมือนกันนะครับคุณถามตัวเองฉันรวยไหมฉันสำเร็จไหมกับฉันเรียนรู้เรื่อยๆหรือฉันหยุดเรียนรู้แล้วอันไหนดีกว่ากันครับคำถามก็ชัดอยู่แล้วว่าแน่นอนคนที่ไม่ไม่หยุดศึกษาไม่หยุดอ่านหนังสือเป็นคนที่เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็สักก็ต้องยอมดีกว่าคุณอ่านหนังสือดีๆหรือยังคุณดูข้อมูลดีๆนะบน YouTube ใน Google มากแค่ไหนใน Facebook นะคุณได้ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับมันมากแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าคุณจะนำอะไรเข้ามาในกรอบความคิดของคุณที่คุณจะคิดและพิจารณาคุณยังทำอื่นๆอะไรได้อีกมากเหลือเกินที่คุณจะสร้างสรรค์มันขึ้นมาเนี่ยด้วยสองมือของคุณคุณลองนึกถึงอาจารย์เซนที่ยอมไปขุดภูเขาลูกหนึ่งยี่สิบปีทำไมเขาถึงไม่เคยเบื่อมันไม่เคยล้มเลิกเขาไม่ยอมแพ้เขาต้องทำสำเร็จให้ได้นานขนาดนั้นเขายังทำจริงๆแล้วเราจะใช้แรงใช้เวลาน้อยกว่านั้นแน่ๆหากว่าคุณจะมุ่งมั่นนะในเรื่องที่คุณปรารถนาเนี่ยน่าจะทำได้ทุกคนก็วันนี้นะครับเวลาพอสมควรแล้วนะครับขอทุกคนมีความสุขขอทุกคนมีพลังครับพลังจะอยู่กับคุณนะครับเพราะฉะนั้นใช้พลังนี้นะครับใช้พลังคำถามไปกำหนดกรอบความคิดของคุณและสู้ชีวิตได้สำเร็จทุกคนครับอาจารย์และโค้ชโน้ตคงต้องขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ I love you I love you ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย